กรุณากรอกชื่อก่อนเข้าใช้บทเรียนค่ะ พิมพ์แล้วกด Enter นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนค่ะ
Irregular verb. Abide, to cut. Irregular verb. Dig, to grow. Irregular verb. Hang, to overthrow. Irregular verb. Pay, to sing. Irregular verb. Sink, to swear. Irregular verb. Sweep, to write. Regular verb. Answer, to hate. Regular verb. Help, to shave. Regular verb. Shed, to wed. Opposite words. Irregular verb. Abide, to cut. Abide, abode, abode. Arise, arose, arisen. Bet, bet, bet. Bind, bind, bound. Bring, brought, brought. Build, built, built. Come, came, come. Cost, cost, cost.
แบบทดสอบ คำชี้แจง จงใช้เมาส์ลากคำศัพท์ไปวางในช่องด้านล่าง ให้ความหมายตรงกันค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
ตอบถูกต้องค่ะ ตอบยังไม่ถูกค่ะ พยายามใหม่นะคะ
เฉลย ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Irregular verb. Dig, to grow. Dig. Dug. Dug. Fall. Fell. Fallen. Forbid. Forbade. Forbidden. Go. Went. Gone.
แบบทดสอบ คำชี้แจง ดูคำศัพท์ที่กำหนดให้ แล้วคลิกเลือกตำแหน่งคำที่ปุ่มด้านขวามือค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
ตอบถูกต้องค่ะ ตอบถูกต้องค่ะ
ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Irregular verb. Hang, to overthrow. Hang pictures. Hung. Hung. Know. Knew. Known. Light. Lit. Lit. Overdue. Overdid. Overdone.
แบบทดสอบ คำชี้แจง จงใช้เมาส์ลากคำศัพท์ไปวางในช่องด้านล่าง ให้ความหมายตรงกันค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
พยายามใหม่นะคะ พยายามใหม่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Irregular verb. Pay. Paid. Paid. Rise. Rose. Risen. Set. Set. Set.
แบบทดสอบ คำชี้แจง จงใช้เมาส์ลากคำศัพท์ไปวางในช่องด้านล่าง ให้ความหมายตรงกันค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
ตอบยังไม่ถูกค่ะ
เฉลย
ตอบยังไม่ถูกค่ะ
เฉลย ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Irregular verb. Sink, to swear. Sink, sank, sunk. Spend, spent, spent. Sting, stung, stung.
แบบทดสอบ
เริ่มทำแบบทดสอบ
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Sweep, swept, swept.
แบบทดสอบ คำชี้แจง ดูคำศัพท์ที่กำหนดให้ แล้วคลิกเลือกตำแหน่งคำที่กรอบด้านล่างค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
ตอบยังไม่ถูกค่ะ
เฉลย
ตอบถูกต้องค่ะ
ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Regular verb.
Answer, answered, answered.
แบบทดสอบ คำชี้แจง จงใช้เมาส์ลากคำศัพท์ไปวางในช่องด้านล่าง ให้ความหมายตรงกันค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Regular verb. Help to shave. Help, help, helped.
แบบทดสอบ คำชี้แจง ดูคำศัพท์ที่กำหนดให้ แล้วคลิกเลือกตำแหน่งคำที่ปุ่มด้านขวามือค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
ตอบถูกต้องค่ะ ตอบยังไม่ถูกค่ะ
เฉลย ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Regular verb. Shed to wed. Upset, upset, upset.
แบบทดสอบ คำชี้แจง จงใช้เมาส์ลากคำศัพท์ไปวางในช่องด้านล่าง ให้ความหมายตรงกันค่ะ
เริ่มทำแบบทดสอบ
เก่งมากค่ะ
ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
Opposite, regular, opposite words. Good. Good. Bad. Bad. Thick. Thick. Good. Bad.
แบบทดสอบ คำชี้แจง จงใช้เมาส์ลากคำศัพท์ด้านซ้ายมือไป
เริ่มทำแบบทดสอบ
จับคู่ยังไม่ถูกค่ะ จับคู่ถูกต้องค่ะ
ผลคะแนนการทำแบบทดสอบค่ะ
สงวนลิขสิทธิ์โดย
เด็กดีมีเดีย